กับผมมีเป้าหมายว่านักเรียนโรงเรียนหนองกุงห้วยเสียววิทยา จะได้รับการจัดการศึกษาที่มีมาตรฐาน จบการศึกษาภาคบังคับอย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีจุดเน้นว่า สร้างโอกาสทางการศึกษา พัฒนาการคิด สื่อสาร อ่านออกเขียนได้ ปลอดภัยทุกที่ โรงเรียนมีมาตรฐาน บริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ ใส่ใจธรรมชาติสิ่งแวดล้อม น้อมนำศาสตร์พระราชา ครูและบุคลากรทางการศึกษามืออาชีพ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้
โรงเรียนหนองกุงห้วยเสียววิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลหนองปลาหมอ อำเภอโนนศิลา จังหวัดขอนแก่น สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น เขต 3 ก่อตั้งเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม พุทธศักราช 2484 มีเนื้อที่ 21 ไร่ 2 งาน 25 ตารางวา เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันมีนักเรียนทั้งหมด 139 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน คือ บ้านหนองกุง หมู่ที่ 1 บ้านหนองกุง หมู่ที่ 3 และบ้านห้วยเสียว หมู่ที่ 4 ปรัชญาโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญประจำโรงเรียน สามัคคี มีวินัย ใฝ่ศึกษา เด่นกีฬา ใฝ่หาคุณธรรม วิสัยทัศน์ สิ่งแวดล้อมน่าอยู่ ครูมีจรรยาบรรณ มุ่งมั่นปั้นผู้เรียน โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์และเอกลักษณ์คือ ศิลปะ ดนตรี กีฬา สีประจำโรงเรียน เขียว แดง โครงสร้างการบริหาร โรงเรียนหนองกุงห้วยเสียววิทยา แบ่งเป็น 4 ฝ่าย ดังนี้ 1. ฝ่ายบริหารงานวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงบประมาณ 3. ฝ่ายบริหารบุคคล และ 4. ฝ่ายบริหารทั่วไป ภายใต้การบริหารโดย นายอำนาจ สิริบรรพต ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุงห้วยเสียววิทยา
สวัสดีครับ กับผมนายอำนาจ สิริบรรพต ผู้อำนวยการโรงเรียนหนองกุงห้วยเสียววิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 กับผมบริหารงานโดยใช้หลักธรรมาภิบาล โดยขั้นตอนสู่ความสำเร็จ PDCA เพื่อสร้างวิสัยทัศน์ร่วม NKS TDE Model สร้างทักษะในศตวรรษที่ 21 สร้างนักคิด สร้างปัญญา สร้างนักพัฒนา สร้างแหล่งการบริการชุมชน สร้างขบวนการเรียนรู้
โรงเรียนหนองกุงห้วยเสียววิทยา ส่งเสริมให้ครูจัดกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยการดำเนินงานกิจกรรมอย่างหลากหลาย ตามมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนเน้นการปฏิบัติ Active Learning ให้ผู้เรียนผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง เพื่อนำไปสู่การเรียนรู้ตามมาตรฐาน และตัวชี้วัดของหลักสูตรสถานศึกษา โรงเรียนจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณธรรม จริยธรรม มีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดี ดำรงชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่บริหาร บนฐานการมีส่วนร่วม ให้นักเรียนมีส่วนร่วม ครูรู้จักผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดำเนินการตรวจสอบ และประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ นำผลมาพัฒนาผู้เรียน รวมทั้งร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนำผลที่ได้มาปรับปรุงการจัดการเรียนรู้ ครูมีแผนจัดการเรียนรู้ที่สามารถนำไปใช้จัดกิจกรรม ใช้สื่อ และแหล่งเรียนรู้ เพื่อให้เด็กรักการเรียนรู้ และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข โรงเรียนมีการจัดป้ายนิเทศ และบรรยากาศตามสถานที่ต่างๆ ทั้งภายในและนอกห้องเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการจัดการศึกษา สอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดี มีความสุข